เวลาสมาทานศีลห้านะ เอาให้พร้อมเอาให้พร้อมคือข้าพเจ้าขอน้อมถวายศีลห้า เป็นพุทธบูชา แด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอเทวดาอารักษ์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงอนุโมทนาในการสมาทานศีลห้าของข้าพเจ้า แล้วก็สมาทานเลยมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาถายะจนจบห้าข้อเลย พอถวายศีลเสร็จ เรียบร้อย ข้าพเจ้า ขอสวดทำวัดเช้าถวายเป็นพุทธบูชา โยมสวดทำวัดเช้าถวายเป็นพุทธบูชาเสร็จเรียบร้อย โยมจะสวดบทอะไร ต่อไป สมมติว่าโยมอยากจะสวดบทอเสวนา ข้าพเจ้าขออาราธนามงคลทั้งสามสิบแปดประการ ที่พระพุทธองค์ตรัสกับเทวดา ขออาราธนามงคลทั้งสามสิบแปดประการเป็นเครื่องอยู่ของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าสาธยายขอมงคลทั้งสามสิบแปดประการจงสถิตที่กายและจิตของข้าพเจ้า แล้วก็สวดไป อาเสวนาจะพาลานังไม่คบคนพาลเป็นเพื่อนไม่ว่าใครที่อยู่กับเราเป็นคนพาล จะกลายเป็นคนดีหมดเมื่อเราอาราธนา มงคลสูตรมาอยู่ที่ตัวเรา เคลียร์ไหม เคยอาราธนาไหม อันนี้ top secret หากโยมนั่งกรรมฐาน ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระรัตนตรัย พอโยมนั่งสมาธิโยมไม่ต้องดูอะไรโยมดูลมหายใจเข้าออก ถ้ามันพุ่งพ่านวิ่งไปที่อื่น ข้าพเจ้าขออาราธนา บทอิติปิโสภควา เพื่อให้จิตมีที่พึ่งแล้วก็สวดในใจไปเลยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธทวนไปสามห้องทวนไปถ้าหนูทำได้อย่างนี้ทุกวันทุกวันให้เป็นให้เป็นอารมณ์ไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือไม่ว่าจะขับรถอาราธนาไว้ ตรงนี้จะเป็นมงคลสำหรับหนูทุกวันทุกวันและทุกเวลา อันนี้ท้าพิสูจน์นะ ทำที่พิสูจน์ได้ไม่จำกัดการถ้าใครทำ ก็จะ แค่ฟังก็รู้แล้วใช่ไหมว่าทำได้ ใช่ไหมคะอันนี้ขึ้นทางด่วนเลยนะ ไม่ต้องรอไม่ต้องรถติดข้างล่าง แล้วก็ เวลาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ว่าจะเกิดสภาวะใดขึ้นให้อดทน นั่งนะปวดขนาดไหนให้อดทน อย่าเพิ่งถอน ปวดมากเท่าไหร่ก็เวทนานี้เป็นเวทนาของผู้ใด ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์หากข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนท่านไว้ ขอการเจริญกรรมฐานในครั้งนี้จงส่งผลเป็นอโหสิกรรม แล้วนั่งอีกไม่ถึงอึดใจ เวทนานี้จะดับเป็นอัศจรรย์ แต่ถ้าเราลุกขึ้นก่อน ทุกครั้งที่นั่งเราจะเป็นแบบนั้น เอาอะไรพิสูจน์ ลองพิสูจน์กันได้เองเลยค่ะ ถ้าเวทนาทางใจ นั่งแล้วเวทนาทางใจ มีเวทนาทางใจ ด้วยความทุกข์ ทุกเรื่องอะไร นี่ก็ทุกเรื่องลูก ใช่ไหมคะ โยมต้อง ข้ามลูกโยมไป ถ้าโยมทุกเรื่องลูก ลูกโยมก็จะเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น มันเป็นกระจก มันเป็นกระจก เขาไม่ส่องคนอื่น อ่ะหนูไม่ชอบใคร อันนี้ หนูนั่ง ตรงข้ามกับคน สมมุติมีคนนั่งอยู่ตรงข้ามหนู แล้วหนูไม่ชอบเขา เขาพูดมากเนี่ย เขาพูดไม่หยุดเลยเนี่ย หนูจะรู้สึกอะไรไหม ต้องรู้สึก หนูต้องถามตัวเองว่าก่อนที่จะเจอคนเนี้ยเราพูดมากแบบนี้หรือเปล่า เขาไม่ให้เราเจอคนอื่นหรอก เพราะเจ้ากรรมนายเวรตรงตัว